สวัสดีครับพี่น้อง นะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน แฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำทุกๆท่านทั่วโลกทั่วประเทศตอนนี้นะครับ ต่อโชคเขามานะครับได้มีโอกาสมาลำถวายนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตผมนำนะครับ มาลำถวายพ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับคำชะโนดพี่น้องนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลักๆ คือวันนี้มาทำภารกิจให้พี่สาวต่างแดนนะครับ เพิ่นตั้งจิตตั้งสัจจะวาจาตั้งจิตตั้งใจ อยากนำบายศรีมาถวายปู่นะครับ หลายปีหลายคนหลายโอกาสนะครับ ก็ยังไม่มีโอกาสสักทีนะครับและอยากได้นั่งล่ำนำพอดีต่อโชคก็อยู่กับกลุ่มไก่ย่าง ซึ่งเล่าล่ำเป็นล่ำอหย่างจังซี่อยู่แล้วนะพี่น้อง ก็เลยอ่ะรับปากรับหน้าที่นะครับมาทำหน้าที่ถวายบายศรีแล้วก็รำถวายแทนพี่สาวต่างแดนนะครับ ขอให้เพิ่นรวยๆปังๆเด้อรวยๆปังๆเฮงๆนะครับ กล้องอาจจะจะสั่น
มันต้องเจ้าของยางไว้เนาะเจ้าของแลนออกเนาะ
ไปเนี่ยหอบเอาหลายๆเนี่ยให้ข้อยได้ยืมแน่ <coughs>
ใช่ใช่ใช่
มันผู้ใดคือใหญ่กว่าหมู่
เย็นวือวือบ่
ขอบคุณพี่สาวนะเด้อเนี่ยไก่ย่างเห็นบ่
อ่า
พี่สาวเราให้ฮอดมาไล่เห็นบ่ถูกบ่
พี่สาวตั้งแดนขอบคุณมากๆนะคะ
เออ
สำหรับได้เมื่อคืนนี้แล้วกัน
ตั้งแดนแดนใด
แดนไก่
แดนไกล
ขอบคุณค่ะ
ดีครับเขาจำได้โอ้ดังมากเลย
ขอบคุณค่ะจำหนูได้ติเขาจำข่อยได้ติข่อยดังมาแต่วงใดเนาะ
ชื่ออะไร ตึ้งตึ้งตึ้งดังหลายพี่น้อง เรามานี่ก็คือเขาจะปิดแล้วนะครับ ต้องฟาว
ดูได้ค่ะ ดูได้ค่ะ
อ่าแต่ว่าลำจะลำข้างนอกนะครับ แม่ เราจะลำข้างนอกตรงตรงลานบวงสรวง ตรงนี้มาไหว้ปู่เฉยๆแต่ว่ารออยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าจะดู ใช่ครับ ตรงตรงลานนี้นะครับ ตรงลานข้างหน้านี่แหละครับ อันนี้มาไหว้ปู่แล้วออกไปลำข้างนอก <laughs> โอ้กล้องสั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อ มาถึงแล้ว ไหว้แล้วเราจั่งออกไปลำพู้น เดี๋ยวเราถ่ายรูปหน้าปู่เนาะ ป๊าด งานกลางวัน พี่น้อง เขามาไหว้ปู่ข้างในก่อน แต่ว่าตรงที่เราจะรำอยู่ข้างนอกนะครับ พอแปดนาทีไป
เป็นพี่น้องครับคำชะโนดครับ
ของข้อยบ่พอแปดนาที
ป้าพี่น้องพี่น้องสาธุสาธุครับผม
งั้นพี่ถือต่อให้
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับผมพี่น้อง
ไม่ใช่
นะฮะสาธุสาธุนะครับ ได้บารมีของปู่นะครับไปปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องนะครับให้มีโชคมีลาภ
มองได้ไหม พี่มองไปไหว้ เออไหว้ตรงนี้เลยก็ได้ จะโชคไหว้แล้วก่อนหมู่พี่น้องนะครับ เอาโทรศัพท์มาไหม เอาโทรศัพท์มาไหม
นะ
โทรศัพท์มาบ่
เอามา
เราถ่ายรูปแหน่ เราสี่คนถ่ายรูปหน้าปู่ โทษกล้องพี่มันบ่สวย
เอา iPhone นั่นไง
ของพี่สวยไหม ไม่ก็ต้องพี่มองเหมือนเดิมให้พี่ไหว้เสร็จก่อน ตอนนี้คือคือคือหมดเวลาเข้าแล้วนะ เพราะว่า เรามาช้านิดนึงนะพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าทัน
ฝั่งทางนั้นจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ่า คาบเส้นแม่น
ถ้านี่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คลังสมบัติ
อ่า
ไม่ก็ไม่ได้มานานแล้ว
พระเอกโลโก้น้องเฟสไก่ย่างนะครับ ขอบคุณพี่สาวต่างแดนเด้อเพิ่นบ่เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับ ให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเพิ่นเป็น อ่า สปอนเซอร์เป็น
ครับ
กำลังทรัพย์ทุกอย่างในวันนี้นะครับ support ทุกอย่างในมื้อนี้นะครับ ขอให้พี่สาวนะครับได้เบิ่งคลิปก็ขอให้ร่ำรวยสวยงาม ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ บอกปู่เอาเด้อพี่เอ๋ยนี่ มาหาปู่แล้ว เอ่ยชื่อเอ่ยนามอธิษฐานเอา เดี๋ยวต่อโชคจะไปบอกชื่อให้อีกนะครับ ตอนตอนเรารำ
ตอนเราสิร้องเพลงสิรำ
เออ
อยู่ทางนอก
แม่นเพิ่นบอกชื่อมาแล้วล่ะ ว่าสิจดใส่กระดาษ มีกระดาษ
หม้องนั้นเพิ่นเบิ่งเลขอยู่
แต่จริง ๆ พอดีนะ มันไม่ร้อนเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันมันก็ถือว่าช้าอยู่เพราะเขาจะปิดแล้ว เป็นไดความรู้สึกครั้งแรกบ่
ครั้งแรกที่ได้มารำ
จริง ต่อโชคต่อโชคก็ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก นี่นะครับบรรยากาศพระเอกโลโก้คือเต็มยศแท้ปังๆได้มื้อนี้เฮ้ยได้อยู่กล้องข้อย
เอาคือซูมใกล้คักแท้
เอามันได้เดะล่ะเนาะ
แม่น
บ่แลเดะกล้องข้อยบ่คือกล้องเจ้าเดะ
ข้อยปวดหัวแรง
กล้องละ
ข้อย อั่น
เอาใกล้แล้ว
หมวก หมวกข้อยมันอันนี้แหม ข้อยเลยเอานั่นมาใส่หัว
เออ
ป๊าด ปวดหัวคัก มันบีบแหม เหมือนหัวจะระเบิด
อดเอานิดนึง
ไป เราไป
ไปเราไปรำ
<laughs> เอาถ่ายรูปแหน่เราถ่ายรูปรวมแหน่
อืม ก็ได้
ให้พี่ม่องถ่ายให้ก็ได้
เตรียม
พี่น้อง
แต่งตัวรำบูชา
ไป
คำชะโนด
มาเรายืนใส่ล่ะนะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อถ้าพี่สาวได้เบิ่งก็ขอให้รวยๆปังๆพี่น้องซุผู้ซุคนนะครับรวยๆปังๆนำกันครับ